โฮจิมินห์วันที่ สอง ตอนแรกแก่ง plan กิจกรรมช่วงเช้าไว้ค่อนข้างแน่นเลยค่ะ แต่เพราะแดดวันนี้แรงมากๆเลยนะคะ ก็เลยตัดกิจกรรมออกเยอะเลย ตั้งแต่เช้าพวกเราก็เริ่มจากไปเดินเก็บภาพรอบๆเมืองนะคะ เพราะโฮจิมินห์เคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสเนาะ พวกสถาปัตยกรรมบ้านเมืองเขาก็เลยเป็นสไตล์ฝรั่งเศสค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นอาคารราชการ โรงแรม โบสถ์ แล้วก็บ้านเรือนเนี่ยสวยงามแบบยุโรปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ไปต่อกันที่ War Museum หรือพิพิธภัณฑ์สงครามนะคะ เมื่อคืนแก่งจองตั๋วออนไลน์ไม่ทันก็เลยไปซื้อหน้างานค่ะ ซึ่งแก่งเพิ่งมาคำนวณว่าซื้อหน้างานถูกกว่าซื้อในแอปอีกนะ ถ้าจำไม่ผิดเช็คในแอปหลายๆแอปอะตั๋วจะอยู่ที่ หกสิบ บาทนะคะ แต่ว่าซื้อหน้างานน่ะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาท ที่นี่นอกจากจะให้ความรู้เรื่องสงครามเวียดนามแล้วก็ยังมีคุกจำลอง อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เศษซากอาคารบ้านเรือนจากสงครามในอดีต แล้วก็ภาพสงครามที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ที่ดูแล้วรู้สึกสะเทือนใจมากๆ จนตัดสินใจเบนเข็มจากไปกันต่อมาหาข้าวกิน refresh สมองให้โล่งๆแทนค่ะ ส่วนช่วงบ่ายเนี่ยแก่งจองกิจกรรมพาทุกคนไปนิทรรศการศิลปะแสงไฟเมตาโชว์ที่รวมศิลปะของแวนโก๊ะเข้ากับประสบการณ์เสมือนจริงแสงสีเสียง แล้วก็เทคโนโลยี เอ อาร์ วี อาร์ เป็นกิจกรรมที่แม่กับหลานบอกว่าชอบมากๆ แล้วก็คุ้มมากๆเลยค่ะ อยากบอกว่าตอนแรกอะแก่ง plan ที่จะไปดูโอเปร่านะ แต่ก็กลัวว่าหลานจะไม่ enjoy บวกกับค่าตั๋วโอเปร่าราคาก็ค่อนข้างจึ้งอยู่นะคะ แต่ว่ากิจกรรมเนี้ยราคาน่ารักกว่าเยอะเลย ถ้าใครจะไปเนี่ยแก่งแนะนำว่าให้จองแบบ วี ไอ พี ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันคุ้มกว่ามาก ราคาผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่ หกห้าห้า นะคะ ส่วนเด็กจะอยู่ที่ สี่หกห้า ได้เล่นกิจกรรมทุกอย่างเลย และได้ของที่ระลึกด้วยนะ ตัว วี อาร์ เนี่ยเขาจะจำกัดการใช้งานอยู่ที่ ยี่สิบ นาที พอครบกำหนดเราก็มาถอดคืนเขาแล้วเราก็สามารถเดินชม เดินถ่ายรูปตามบูธต่างๆ ได้แบบไม่จำกัดเวลาเลยค่ะ แม่แก่งนี่แวะทุกบูธนะคะ ถ่ายรูปจนหนำใจจนความจำมือถือเต็มเลย หลังจากนั้นแก่งก็พาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ตกที่ชั้น สี่สิบเก้า ของตึกไซ่ง่อนสกายเด็กนะคะ แต่อยากบอกว่า plan ที่ตั้งใจว่าจะได้ดูวิวพระอาทิตย์ตกสวยๆกลายเป็นวิวกลางคืนแทนค่ะ เพราะว่าไปไม่ทันจริงๆ รถมันติดมากๆเลยอะราคาตั๋วเนี่ยผู้ใหญ่จะอยู่ประมาณไม่ถึง สามร้อย ส่วนเด็กจะไม่ถึง สองร้อย ค่ะ หลานชายบอกว่ามองไปข้างล่างไม่ได้เลยรู้สึกใจวิวๆนะคะ แต่แก่งไม่ใช่คนกลัวความสูงนะ ก็เลยแบบ enjoy มาก จากตึกไซ่ง่อนสกายเด็กกลับมาโรงแรมเนี่ยแก่งดู map แล้วมันเดินแค่ สิบสอง นาทีเอง ก็เลยตัดสินใจเดินเอานะคะ เดินไปก็แวะสตรีทฟู้ดร้านนั้นร้านนี้กินเพลินดีค่ะ สุดท้ายพวกเราก็มาจบกันที่ร้านอาหารญี่ปุ่นข้างโรงแรม เพราะว่าหลานชายอยากกินค่ะ พอได้กินราเมงเข้าไปเท่านั้นแหละหลานบอกว่าตั้งแต่มาเวียดนามนะนี่เป็นอาหารที่มีรสชาติที่สุดแล้ว ฟังแล้วก็โอ้ยเอ็นดู แต่อยากบอกว่ามันก็อร่อยจริงๆนะ ขนาดแม่ไม่ได้ชอบอาหารญี่ปุ่นขนาดนั้นก็บอกว่าอร่อยเลยค่ะ เป็นวันที่ plan แน่นเหนื่อย แต่ก็สนุกมากจริงๆค่ะ ยังไงแกก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Have a good day นะคะ